ค่ะคุณผู้ฟังกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงเวลาของรายการทีนอัปเดตค่ะวันนี้นะคะนำประเด็นเรื่องของสารคดีคุณแม่วัยใสค่ะคว้ารางวัลสุดยอดผลงานสื่อเป็นโรงเรียนของสังคมค่ะคุณผู้ฟังทางสสสนะคะก็ได้ประกาศผลนะคะผลงานปัจจัยเสี่ยงทางด้านสุขภาวะเรื่องของสารคดีแม่วัยใสฝีมือเยาวชนภาคกลางค่ะเป็นสุดยอดผลงานเป็นสื่อโรงเรียนของสังคมได้รับถ้วยพระราชทานไปครองค่ะซึ่งที่โรงแรม TK Palace and นะคะคุณผู้ฟังแจ้งวัฒนะค่ะจังหวัดนนทบุรีนะคะโครงการสื่อเป็นโรงเรียนของสังคมแห่งการเรียนรู้แผนการสื่อสารศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพจัดงานประกาศผลนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็มอบรางวัลถ้วยพระราชทาน จัดมอบรางวัลถ้วยพระราชทานนะคะคุณผู้ฟังหลังจากที่เดินหน้าสร้างนักสื่อสารสร้างสรรค์นะคะให้เป็นพลเมืองที่ตื่นรู้และก็ผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้วยการบูรณาการปัจจัยแวดล้อมที่เอื้อต่อระบบการเรียนรู้แบบใหม่ในปีที่ 5 ค่ะในหลักสูตรของสื่อชุมชนสื่อสาธารณสุขนะคะคุณผู้ฟังสื่อสารสุขภาวะนะคะใน 7 รายวิชาค่ะอาทิเช่น 1 ค่ะดิจิทัลพลิกโลกนะคะ 2 การสื่อสารสุขภาวะ 3 รู้ทันสื่อสารสนเทศนะคะและก็เทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ 4 กฎหมายและจริยธรรมสื่อสาร 5 ค่ะการสืบค้นและการวิเคราะห์ข้อมูลและการจัดทำแผนที่ชุมชนนะคะคุณฟัง แล้วก็ 6 ค่ะการสร้างสรรค์และการเล่าเรื่องนะคะ 7 การออกแบบและผลิตสื่อค่ะซึ่งทางผู้ทรงคุณวุฒิสสสนะคะคุณผู้ฟังที่ปรึกษาคณะกรรมการกำกับทิศทางแผนงานระบบสื่อนะคะและก็วิถีสุขภาวะทางปัญญาค่ะก็ได้ออกมากล่าวนะคะการทำงานกว่า 5 ปีของโครงการสื่อเป็นโรงเรียนของสังคมเราเห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นพัฒนาการที่ทำให้คนเนี่ยได้รู้จักว่าสื่อเป็นโรงเรียนของสังคมได้อย่างไรจนตอนนี้ค่ะก็กลายเป็นหลักสูตรที่สามารถที่จะเอามาสอนได้สามารถที่จะเอามาอธิบายนะคะได้ว่าเป็นสื่อของโรงเรียนเป็นสื่อของสังคมนะคะทำได้อย่างไรจึงฝึกตนเองค่ะได้อย่างไรนะคะซึ่งถือว่าเป็นเปรียบเสมือนการติดอาวุธทางสติปัญญาให้กับผู้คนที่ด้วยการทำงานในลักษณะของการที่ให้สื่อเป็นโรงเรียนของสังคมค่ะคุณผู้ฟังเพื่อเป็นการปลูกฝังให้เกิดความยั่งยืนกับเด็กและก็เยาวชนด้วยนะคะจึงเป็นเป้าหมายหลักในการพัฒนาเพื่อที่จะให้มีความรู้ความเข้าใจและก็มีบุคลิกของนักสื่อสารมวลชนในยุคใหม่ด้วยที่ต้องเป็นคนที่แสวงหาคำตอบนะคะที่มีเหตุผลที่ชัดเจนและสามารถที่จะอธิบายได้ว่าเพื่อให้เขาเนี่ยก้าวไปเป็นนักสื่อสารนะคะคุณผู้ฟังรุ่นใหม่ที่ทำให้สื่อนั้นเป็นโรงเรียนที่สังคม ต่อไปนั่นเองค่ะ ซึ่งด้านผู้จัดการโครงการนะคะ คุณผู้ฟังสื่อสารเป็นโรงเรียนของสังคมแห่งการเรียนรู้ค่ะ ก็ได้ออกมากล่าวนะคะ หลังจากที่โครงการได้ลงไปให้ความรู้นะคะ และก็อธิบายเชิงอบรมเชิงปฏิบัติการ ฝึกความชำนาญนะคะ ให้เกิดขึ้นต่อกลุ่มเยาวชนแกนนำในชุมชนค่ะ กลุ่มผู้นำชุมชน และกลุ่มสื่อสารมวลชนท้องถิ่นค่ะ คุณผู้ฟังในพื้นที่นำร่อง 4 ภูมิภาค โดยมีภาคเหนือจัดขึ้นที่จังหวัดพะเยานะคะ คุณผู้ฟัง และก็มีทีวีพะเยานะคะ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการประจำภาคเหนือค่ะ คุณผู้ฟัง ส่วนภาคอีสานนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ โดยมีไทยเสรีนิวนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการประจำภาคอีสาน ภาคกลางที่กรุงเทพมหานครนะคะ โดยมีกลุ่มพลังแห่งต้นกล้าค่ะ คุณผู้ฟังเป็นผู้รับผิดชอบโครงการประจำภาคกลางค่ะ และที่ภาคใต้นะคะ ที่จังหวัดสงขลา โดยมีสงขลาโฟกัสนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการภาคใต้ หลังจากที่เด็กและเยาวชนในแต่ละภาคใต้นะคะ คุณผู้ฟังส่งพื้นที่ลงพื้นที่นะคะ ในภูมิภาคของตัวเอง เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงาน ปรากฏว่ามีการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดนะคะ 128 ผลงาน โดยทุกผลงานนั้นนะคะ ก็จะมีการเผยแพร่ให้ชมกันด้วยนะคะ จากการส่งเสริมผลงานค่ะ ได้รับการและเข้ามาแยกประเด็นนะคะ ในการทำงานนอกออกเป็น 5 ประเด็นด้วยกันค่ะ ให้นักสื่อสารสร้างสรรค์ได้ทำเลือกทำนะคะ นั่นก็คือประเด็นการรองรับสังคมสูงวัย ประเด็นปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาวะ ประเด็นทักษะรู้เท่าทันสื่อ ประเด็นรอบรู้สุขภาพ ประเด็นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ประเด็นอัตลักษณ์ความดีคนดีของสังคมค่ะ ซึ่งการตัดสินใจนะคะ คุณผู้ฟังของกรรมการโครงการก็พบว่าผลที่ดีที่สุดนะคะ ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้นะคะ คุณผู้ฟังก็เป็นผลงานประเด็นปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาวะ เรื่องของสารคดีแม่วัยใสค่ะ ของทีมจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ กรุงเทพมหานคร ก็ได้รับถ้วยพระราชทานนะคะ และก็พร้อมกับทุนสนับสนุนการศึกษาและต่อยอดกิจกรรม 20,000 บาท และพร้อมกับประกาศนียบัตรไปครองค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ เป็นผลงานประเด็นอัตลักษณ์ความดีคนดีของสังคม เรื่องลวดลายเวียงกาหลง ทีมของจากโรงเรียนหนองบัวพิทยานะคะ คุณผู้ฟังมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ รับทุนสนับสนุนการศึกษาและต่อยอดกิจกรรม 15,000 บาทนะคะ แล้วก็ประกาศนียบัตรด้วยค่ะ ทางรางวัลรองชนะเลิศนะคะ อันดับ2เป็นผลงานประเด็นอัตลักษณ์ความดีคนดีของสังคมค่ะ เรื่องปราชญ์เกษตรกรของแผ่นดินของทีม จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั่นเองค่ะรับทุนสนับสนุนการศึกษาต่อยอดกิจกรรม 10,000 บาทและพร้อมกับประกาศนียบัตรนะคะส่วนรางวัลชมเชยค่ะคุณผู้ฟังก็มี3รางวัลด้วยกันนะคะได้รับทุนสนับสนุนการศึกษาและก็ต่อยอดกิจกรรมทีมละ 5,000 บาทและประกาศนียบัตรนะคะก็ได้แก่ผลงานในประเด็นปัจจัยเสี่ยงทางด้านสุขภาวะเรื่องของความกลัวของทีมงานจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกรุงเทพมหานครประเด็นปัจจัยเสี่ยงทางด้านสุขภาวะนะคะเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าทางเลือกใหม่ของการสูบบุหรี่นะคะของ ทีมจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามและก็ประเด็นอัตลักษณ์ความดีคนดีของสังคมเรื่องสงขลาเมืองพหุวัฒนธรรมนะคะโดยได้รับจากรางวัลนะคะรางวัลได้จากนักเรียนนะคะโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะและรางวัลที่พิเศษนะคะเพื่อคนทำงานเป็นรางวัลสื่อมวลชนกับการมีส่วนร่วมดีเด่นค่ะได้แก่หนังสือพิมพ์สงขลาโฟกัสนะคะจังหวัดสงขลาได้สนับสนุนรับทุนสนับสนุนและก็ต่อยอดกิจกรรม 3,000 บาทและพร้อมกับประกาศนียบัตรด้วยค่ะคุณผู้ฟังนอกจากนี้แล้วนะคะเพื่อที่จะเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมกับโครงการมีการเปิดบุคคลทั่วไปนะคะมาร่วมโหวตหาผลงาน Popular Vote โดยผู้ที่ร่วมโหวตนะคะผลงานนั้นก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อสีเหลืองสุดเก๋ที่มีเพียง 5 ตัวเท่านั้นนะคะปิดการรับโหวตวันที่ 31 ตุลาคม 2565 และก็จะประกาศผลนะคะจากทางแฟนเพจปั่นศิลป์ปั่นสุขค่ะคุณผู้ฟังวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นั่นเองค่ะก็นำเรื่องราวดีๆนะคะมาเล่าสู่กันฟังค่ะเป็นเรื่องของการประกวดสารคดีนะคะของน้องๆเยาวชนไทยนะคะทุกภูมิภาคนั่นเองค่ะ